สบายดี
สวัสดีครับ
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
เช้าๆนี้กับผัวเฒ่าคือเก่าเนาะ
กับเมียสาวนะครับผม อยู่สวนผักคือเก่า
แม่นเฮาสิมาเฮ็ดอัน
มาเก็บผัก
มาเก็บผักบุ้งแปลงนี้เนาะ แล้วก็เฮาก็ลกถิ่มลกถิ่มแล้วก็
ลกทิมไปให้หอย
ให้หอยกินแล้วทีนี้เฮาก็มาก่นแปลงใหม่
มา DIY เนาะ
เฮาสิมาบ่งผักกาดตัวนั้นเนาะ ผักกาดแปลงนั้นแม่น
รีโนเวท เอาแปลงผักนี่จากแปลงผักนี่เอาอันมาปลูกมาบ่งนะครับ
แม่น ยังบ่ทันอาบน้ำเทื่อเดะตื่นมาแล้วก็
แหมแต่เช้าๆลุยแต่เช้าเพิ่นว่าตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยนะครับ
ตื่นมา แม่นเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศฟ้าบดๆแหน่เนาะ
มื้อนี้ บรรยากาศพูดนะเบิ่งท้องฟ้านะครับพี่น้อง
เบิ่งท้องฟ้าเนาะ
ป๊าดฟ้างามๆบด
มื้อนี้มินตาจะใช้ให้ผัวเฒ่านั่นแหละเฮ็ดงาน
<laughs> ถึงเฒ่าถึงทุกข์
<laughs>
อุกใจเจ้าของแท้เด หัวใจพังเพ ย้อนว่าบ่มีไผมัก
<laughs> ร้องเพลงแล้ว
คันว่าผู้เฒ่า ขอให้รวยมีแต่ ผู้แลนมัก อันนี้ทุกข์คักหาคนสิมักจักคนก็บ่มี
แต่งเพลงแล้วบ่
เห็นบ่ <laughs> ถูกบ่
นี่ คนมักอยู่นี่เด้
บ่
เก็บผักอยู่นี่เด้
นึกว่าหาคนมักจักคนก็บ่มี
<laughs> คนมักอยู่นี่เด้
เฒ่าแล้วบ่แล้วเฒ่าแล้วบ่แล้วแถมยังทุกข์อีก <laughs> เป็นวลี ของคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะให้เม่นตาเป็นคนตอบใน
อ่า อืม
ช่วงต่อไปช่วงนี้เก็บผักก่อนเนาะ
แม่น
มาลุยงานของเฮาก่อนนะครับผม
แม่นจ้ะ โอ้ยหลง
โอ้
<laughs> โอ้ย
<laughs> ลกแล้วใส่ซ้ำ
ลืมแหม อะ
แคมก็จะลกเราเอานั่นไปให้หมอกหอยนะครับ
ลกเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจั่งมาอันนั้น
ไปให้หมอกหอยแล้วเขาก็สิขุด
อือ
เฮ็ดแปลงใหม่
แม่นสิลกอันนี้ให้อันใช้งานผัวเฒ่าก่อนมื้อนี้
<laughs> ขุดไว้บ่ล่ะเฮ้ย
ไหวบ่ไหวก็ให้เบิ่งเอาเนาะ
ว่า เบิ่งผักคะน้าผักไอ้
ใช่
สลัดเรา งามนะครับงามเร็วงามเร็ว
โอ้เฮาลกแล้วมันอันดึงมาเป็นจั่งซี้เลย
โอ้ยดินมันผุยุ่ยดี
ดินมันออก เนาะ โอ๊ย
แม่นเพราะว่าเฮาอัน
ขาด
นั้นเด้เฮา หดน้ำตลอดดินมันซุ่ม
เอ้า โอ๊ย
เอาไว้ละเดี๋ยวมา จกตันออก
เออ เดี๋ยวเราจั่งเอาไปให้หอยกินแล้วก็คนกินนำ
คนกินน้ำ
<laughs> เนาะ
ก็เฮาจะเอาผักนี่นะครับมาปรุง แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นผักเป็นซองที่เพิ่นเขียนใส่ทางข้างว่า ขาว ผักกาดขาวว่าซั่นพี่น้องนี่
บัดนี้ออกมาเป็นจั่งซั้นเนาะ
เอ๊ะแม่นแบบนี้บ่ผักกาดขาวผมว่าบ่แม่นนะเหมือนกับว่าเป็นผักกาดเขียวเนาะ ผักกาดเขียวผักกาดที่เขาเจ้ามาเฮ็ดคั้นส้มผักแหม เบิ่ง สองพี่น้องสองนามสกุลนี่เนี่ยหามึงนะ อ่านเอา ผักอันเนี้ย ลกผักแปลงนี้ กับแปลงนั่นน่ะมา เรามาบ่งนี่ เราพานี่ต้นน้อยๆเนี่ยเบิ่งสังเกตต้นน้อยๆหลายๆนี่ มินตาเอาอันหมากอัน มะเขือเทศ <laughs> ที่ซื้อมาใส่ตำบักหุ่งนะครับ กินบ่ทันมันหลาย กินบ่ทันนะครับมันถูกช่วงนี้10 บาทได้พายเซ่ ก็เลยเอามาหว่านไว้เกิดดีดี <laughs> อันนี้จะเอาไปบงนะครับจะเอาผักเขียวนี่ล่ะผมขอเอิ้นผักเขียวซะ มันบ่น่าจะแม่นผักขาวกาดขาว
ผักเขียววาซาบิ
โอ้ต้นผักบักฮุงก็เกิดเด้ นี่พี่น้องนี่ผักฮุงบักฮุงนี่
เกิด
นี่เบี้ยบักฮุงเอาบักฮุงมาหว่านนำ
มันออกเองนั่นน่ะ
นี่ ออกเองบ่
แม่นบ่ได้หว่านเดะ
มันมานำไอ้ฝุ่นบ่เหรอ
บ่รู้
มันมานำฝุ่น นี่ตรงนี้เราจะเป็นอีกแปลงใหม่แปลงหนึ่ง ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะ
อันนี้เจ้าบ่ได้ใส่แรงหลายดอก
แม่นบ่ได้ใส่แรงมีแต่ เฮ็ดเล็กๆน้อยๆเจ้าสิแกงหยังกับมื้อนี้
แกงผักดีด
ผักดีดติ นี่ครับผัก
เห็นมันงาม
นี่ผักดีดนะครับ
เอามาแกงกินกัน
นี่ต้นผักต้นนี้จะเก็บไปแกงใส่ หมู
บางเทื่อก็บ่ใส่ดอกหมู
เบิ่งบักนาว
เอามาทอดกินเลยหรือว่าถ้า
ออกดอกดีดีนะครับ
ผักบุ้งมันได้หลายก็ผัดใส่ผักบุ้งก็ได้
เบิ่งสิพาเบิ่งบักนาวหน่อย นะ ดกนะครับ นี่ พุ่นน่ะ เบิดสุงาเบิดสุงา พุ่นน่ะ งาม เครื่อง หมากน้อยหมากใหญ่นะครับ คงจะบ่ได้ซื้อนะครับบักนาวเนี่ย เมื่อวานก็หล่นตุ๊บ มันแก่ นี่อันนี้หมักนาวไร้เมล็ดดินี่ อันนั้นหมักนาวแป้นพิจิตร งามงาม หันไปทางนั้นได้หลายละมินตา ตัวไม้ขอนนั่นเอามาอันนี่นะครับเอาไอ้ ผ้าสะเล่น เอามาดึงมาปกไอ้บงพัก ปกแดดไว้นะครับก็เลยเอาไปให้เพิ่นไปดึง
เจ้าเปลี่ยนรองเท้าอยู่บ่
เอานี่ละ ก็พอดีกับขอนนั่นก็สิ ยามเฮาบ่งผักนี่เราก็สิอัน โอ้เจ้าของเจ้าติ โอ้มีเกือบสำรองเฮ็ดสวนพุ่นเด้ นุ่งสิ้นคือๆติ
สินสิเหี่ยแล้วนี่
บ่
แม่น
ให้มันเหี่ยโลด
ปิดตาไว้เด้อ
ฮ้วยเจ้าเดือดร้อนเดะคันมันเหี่ย
เดือดร้อนหยัง
ฮ้วยเดือดร้อนตั่ว <laughs> เจ้ารู้ตั่วว่าหยังสิเกิดขึ้น
โอ้ยเนาะ
อันนี้กำลังออกดอกบักพริกเครือเลา
ขอเปลี่ยนชื่ออย่าว่าใส่ชื่อผู้เฒ่าเถาะ
บ่เฒ่าติ เป็นจั่งใด
เป็นจั่งนั้นล่ะ
คนหนุ่มยังอาย <laughs> ผู้ชายในโจกโลกฟ้านี่ แม่นบ่
น่าจะแม่นอยู่ติ <laughs>
มินตามินตายอมแพ้ผู้เฒ่า
เพิ่นก็เลยมีคอมเมนต์เนาะ
บ่เฒ่านี่
เอาสิตอบ
ในความรู้สึกบ่เฒ่าแม่นบ่
แม่นบ่เฒ่า
บ่เฒ่าจักเม็ด
แม่น สิตอบคอมเมนต์เลย
ที่เคยเจอมาบ่เคยเจอแบบนี้เลยแม่นบ่
บ่
ป๊า
ตอบคอมเมนต์เนาะ
ดโธ่ ฮะ
มีคอมเมนต์หนึ่งว่าเพิ่น
อะ เอาถือโอกาสว่าในช่วงที่มินตา
แม่น เพิ่นว่า
เฮ็ดเวียกไปเพิ่นว่าเจ้านี่ เอาอั่น
เอาผัวเฒ่าก็ทุกข์อีก
ผัวเฒ่าบ่แล้วทำบ่นำยังทุกข์อีกเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
จั่งแม่นเจ้าบ่มีหูมีตาเนาะ
คิดได้จั่งใด
คิดได้จั่งใดว่ามาเอาผัวเทิงเฒ่าเทิงทุกข์นี่
ว่าซั้นเดะเพิ่นว่า แล้วก็ มันก็คือแบบจั่งซี้
คือความหมายนี่ก็คือความหมายของเพิ่นนี่เอามาเฮามาตีความหมายก่อนเนาะ
ความหมายนี่ แม่น
ก่อนสิตอบทำให้มันผมตีความหมายเนาะว่า
แม่น
ก็คือ คันมันไปเอาผัวนี่ก็คันเอาผัวเฒ่าก็ขอให้มีเงินให้ใช้แหน่ให้ได้อยู่สำบายแหน่
พอทีนี้เงินหมดแล้วเพิ่นไปบ่
ให้ได้สำบายแหน่ ฮะ
พอเงินหมดแล้วไปบ่
เงินก็เท่านั้นตั่วคันมา จั่งใดก็ได้จั่งใดก็ได้ขอแต่ว่าให้อยู่นำได้เบิดเอาได้เบิดขอแต่ว่ามีเงิน
เงินหมดแล้วไปเนาะ
เงินเบิดแล้วไปก็บ่ได้สนใจแล้วหรือว่าเงินเบิดหรือว่า
อันนั้น
เห็นผู้ใหม่ที่ดีกว่านั้น
แนวนั้นน่ะเพิ่นบ่ว่าเอาผัว แนวนั้นเพิ่นต้องเอิ้นว่าหาเงิน
มาหาเงิน
แม่น
อั
เขาต้องเอิ้นว่าหาเงิน
นนี้คือเป็นผู้ที่มาหาเงิน
แม่น
จั่งใดก็ได้
แม่น
ทำอะไรก็ได้
บ่ต้องว่าใช้ว่าเอาผัว
บ่ คน คันมีความคิดแบบนั้นสิใช้คำว่าความรัก
มัน
เป็นครอบเป็นครัวสร้างครอบสร้างครัวบ่ได้เดะเนาะ
บ่แม่นเขามาหาเอาเงิน
บ่ได้เพราะว่ามันบ่มีความผูกพันเนาะ
นั่นแหละอันนี้มันก็มีหลายๆแบบหลายๆคนที่เพิ่นเว้านะ สาวลาวน่ะมาจั่งใด เขาก็เอาเบิดแหละขอแต่เขามีหม้องอยู่
อืม
มีเงินใช้
อืม มีเงินให้ใช้มีหม้องให้อยู่
เออ
เขาอยู่ได้เบิดเขาเอาได้เบิด
แม่น อันนี้ก็ถือว่ามินตาก็เป็นสาวลาวคือกันแหละมัน มีคนมาเว้าให้เนาะเลยก็เลยให้ตอบคำถามนี้เนาะ
ตอบคือตอบไอ้คอมเมนต์ที่เพิ่นเม้นมาจริงๆนะครับผม
แม่น เป็นหยังต้องดูถูกคนลาวคือกันเนาะ
บัดนี้เจ้ามา ในความรู้สึกของเจ้าเจ้าเป็นจั่งใดซั้นน่ะเจ้าไขความรู้สึกเจ้าของ ว่าเจ้ามานี่เพราะว่ามาหาเงินหรือว่าอยู่จั่งใดก็ได้ขอแต่ว่ามีหม้องอยู่บ่
บ่แม่นคิดจั่งซั้นอยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความรักบ่แม่นว่าคิดว่า เอาจั่งใดก็มีบ่ขอแต่มีหม้องอยู่ก็อยู่มีเงินใช้ก็ใช้บ่มีเงินก็ไปมันบ่แม่น เขาอยู่ด้วยความรัก บ่แม่นบ่ได้คิดแบบผู้ที่ คอมเมนต์มาเนาะ
อืม
บางทีเผลอๆผู้ที่คอมเมนต์มาอาจจะเป็นจั่งซั้นก็บ่จัก
ก็คือเอาน่าจะเอาความคิดของตัวเองมาใส่ความคิดของคนอื่นเนาะ
แม่นแล้วก็มีอันหลายๆคนอัน FC ที่เขาก็คอมเมนต์ว่า มีอีก คนหนึ่ง ที่เพิ่นคอมเมนต์ว่า ลองป่วยเบิ่งดู นางสิอยู่นำบ่ฮ่าๆว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
ความป่วยความเจ็บความป่วยนะ อยู่ไสมันก็มีเบิดอะหลีกเว้นบ่ได้ดอก
อืม
ทุกข์ก็ทุกข์นำกันป่วยก็ต้องเฮาอยู่นำกันแล้วมันก็
ก็คือความหมายของ
ต้องอยู่นำกันแล้ว
เพิ่นก็คือว่าคันป่วยแล้วก็คือหาเงินบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
อืม
สิอยู่นำบ่
อืม นั่นแหละ
ลางคนก็ว่าถ้าเงินเบิด ถ้าพ่อใหญ่บ่มีเงินสิอยู่นำบ่ว่าซั้น
อืม ในหลายๆคอมเมนต์
อันนี้ก็คือประมาณว่าก็น่าจะเป็น ความหมายใกล้เคียงกันเนาะ
ความหมายของ
ความหมายคล้ายๆกัน
เผลอๆ ผู้เจ้าหั้นแหละที่เว้าหั้นน่ะ เมียหรือว่าผัวป่วยแล้วก็ปะดากไปก็บ่จัก
ก็ เพราะเพิ่นว่า ข้อนี้นะ
อ่า
มันมีจริงเดะมีอีหลี
มีมันก็มีจริง
บ่ว่าแต่คนไทยคนลาวดอกครับคนลาวที่เป็นคลิปเป็นหยังก็
แม่น มีจริงแหละ
เมียป่วยแล้วก็ไปหรือผัวป่วยแล้วก็ไปก็มีเยอะนะครับคนไทยก็มี
แม่น แม่น มีทุกประเทศแหละบ่แม่นว่าอยู่ไส
คนไทยก็มี
บ่แม่นว่ามีแต่ไทยมีลาว
คนไทยแม้กระทั่งว่าคนโด่งคนดังยังใดก็มีคือกันเป็นเหมือนกัน
แม่น
แต่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่การันตีให้แล้วก็คือพิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วว่า เมียป่วย22ปี เมียป่วย22ปีนี่
อ่ะแล้วละ
ไม่เคยนอกใจนะครับแล้วก็บ่เคยหนีไปไสเลี้ยงดูเอา แบบว่าไม่ให้เจ็บช้ำน้ำใจบ่ให้มี รอยแผลรอยแป้วรอยด่างเลยนะครับ
แม่น บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ละบัดนี้
จะมา ขุดนะครับเบิ่งว่าสิแข็งแรงส่ำใด ตัวนี้จะ เก็บใส่ถุงไว้ ใส่เป๋าไว้มันสิเซานั่นบ่
บ่จัก
ก็คือมันจะได้ กินหลายเทื่อนะอันนี้เอาไปห้อยกินเทื่อเดียวมันก็บ่กินบ่ไหวดอก
บ่ไหวดอก
มันปากมันน้อยๆหนึ่ง
แม่น <laughs>
<laughs> อ่ะจั่งค่อยมาเบิ่งอันนี้ต่อ
มื้อนี้ ได้ใช้แรงผู้เฒ่า
เฮ้ย ใช้แรงผู้เฒ่า
ก็ให้เพิ่น เบิ่งเอา ผู้เฒ่าแต่ก็
ออกกำลังกาย
กำลัง แรงอยู่เนาะ แปลงผักแล้วแล้วเดะ
ขุดเรียบร้อย
ทั้งเฒ่าทั้งขยันเนาะ แม่นบ่
<laughs> บ่มันทั้งเฒ่าทั้งทุกข์ติ
ทั้งเฒ่าทั้งขยัน
เอาความเพิ่นว่าล่ะทั้งเฒ่าทั้งทุกข์
ทั้งเฒ่าทั้งขยันทั้งทุกข์เนาะแต่ก็
ครบเอาครบสูตรโลด
เอาให้มันครบสูตรอะเนาะ บัดนี้จักหน่อยก็มารดน้ำ รดน้ำแล้วแล้วก็มินตาสิมาบงแล้วเด้บัดนี้ เพราะว่าอาศัยมื้อนี้แดดบ่มี
อันนี้เอาดินปลูกมาผสม
มีแดด เจ้าใส่จักถุงนี่
สอง
สองถุงบ่
ให้สองถุงเลย20 บาท
ถุงละ10 บาท
มันจะมี ดินปลูกมี
มีหลายอย่างผสมกัน
ส่วนผสมหลายๆอย่าง
แม่น บงก็คราวเดียวก็แล้วแล้วล่ะ
ข้าวเดียว
ขบวนการต่อไปก็คือมินตา <laughs> เฮาสิมาห
มินตาลุยต่อนะครับ
ดแล้วแล้วก็เฮาไป เอาผักมาใส่เอาผักมาปลูก
เก็บ อันนี้ผักเขียวปีนะครับ
แม่น
นี่แปลงผักพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เห็นไหม แล้วนะครับ เฮา
มาออกกำลังกาย
เฮ็ดไหม นะครับ
บ่แม่นว่า
ดัดแปลงแก้ไขตัวไหนที่มันแก่ก็เอาออก
แม่น
เอาออกเพื่อปลูกไหม
อ่ะได้แล้ว ปิดน้ำ
พี่น้ำปะ
แม่น
ลุยแล้วลุยแล้ว สำหรับการที่จะเอาผักกาดไปบง <laughs>
แม่น
สีผ้าพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ โอ้ต้นมะ ข้าวโพดงามเด้ หน่อยต้นแต่ว่าก็งาม
ได้แต่ต้นเดียวเนาะ
<laughs> นายมันบ่เกิด นี่บักทั่วพุ่ม ทั้งเทิงนี่ก็บักทั่วพุ่ม แต่ว่าช่วงที่บักทั่ว เฮามาหว่านไว้ก็เลยเอาผักชีลาวมาหว่านไว้นะครับเอาหว่านไว้กันนะ บักทั่วมันขึ้นเทิงๆดอกว่าซั่นเด้ อยู่ทางเหงามันนี่กินเฮามากินหมักกัน ชีลาวเกิดดีดีนะครับปกติผมจะปลูกชีลาวบ่ค่อยเกิดเนี่ย อันนี้บักบวบงูหรือบักงูเหี่ยวนะครับ นี่3 วันนี่ พูนทอหนึ่ง เฮ็ดไว้มาปลูกกันขุดดินใส่มื้อนั้น นี่มื้อวานก็มาเฮ็ดอัน นี่นะครับมาเฮ็ดโครงสร้างของสิเฮ็ดห่านบักให้บักบวบ บักงูเหี่ยวมันขึ้นนะครับ บักทั่วพุ่มมันคงจะบ่ขึ้นขนาดนั้นดอก นี่ครับ มาเบิ่งแล้วก็ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ทุกอย่างเขาต้องการอาศัยเห็นบ่มือมันเนี่ยมันสิเดมาหาเศร้าหาหม่องขึ้นแหม โอ้ยผักกระเดา เฮาหดน้ำมันก็มันเกิดตั้งแต่เหงาขึ้นมาหอดหากมา นี่ อ่อนๆ นี่เห็นบ่นี่นั่นนั่นนั่นเขาเศร้าใส่ ต้องการที่ จะขึ้นสู่ที่สูงเนาะ มันสิมีมือมันน่ะขึ้นนะครับ ขึ้นมา ก็สิขึ้นทั้งหมดละนะครับ ทุกอย่าง อาศัยอยู่เพื่อ เอาชีวิตรอด <laughs> ตัวน้อยๆก็มีใจที่อยากจะ มีชีวิตนำเขาคือกันนะครับทุกอย่างมีชีวิต
มาเบิ่งอันผักดีด
ผักดีด
แม่น
ผักดีดวันไว้
นี่ มันก็บ่งได้อยู่
ฮะ
เอาไปเลย
เอาไปบงใส่ใส่
นำกันนั่นล่ะ
บงใส่หิมๆมันเด้อเอามันคือจังเอามันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็แนวหยัง
อ๋อ
เอานี่มาบงใส่ต้นใส่แปลงมันโลด ว่านผักหอมป้อมไว้ก็เกิดประมาณจัก10กว่าเม็ดเนี่ยผักหอมป้อมนะครับ เนี่ย เกิดประมาณจัก10กว่าต้น นี่คือบักฮุ่งแท้นี่
บักฮุ่งล่ะนั่นน่ะ
โอ้ยพี่หมากหนึ่งบักฮุ่ง หลายอยู่เด้
ขั้นตอนจะบ่งแล้วบัดนี้
ไป โอ้ยนี่บักพริกเป็นดอก อีก10กว่ามื้อได้เก็บกิน เนี่ยหน่วยใหญ่กับมีเด้
เอาใส่สองต้นเด้นี่
ใส่ไปเลย5แถว ปลูกมาทั้งตัด5แถวบ่ อันผักสลัดเจ้าปลูก 4เห็นบ่
โอ้ยเสือนี่ก็ได้เนาะเอ้ามันอยากโซ่มันก็โซ่ไปโลด
เว้ย
<laughs>
ใส่เสียในบ่ล่ะนะ
ใส่อยู่
บ่ <laughs>
เอาดึงมันบ่ขึ้นเด้บ่แม่นตั้งใจเด้ล่ะ
บ่ ใส่ชุดมีแห้งแล้วนะ
<laughs>
ผมเอิ้นชุดมีแห้งนี่ครับชุดนอน
เอ้ยเนาะ
เพราะว่าใส่ชุดนั้นแล้วมันจะมีแห้ง
โอ้ยเนาะ
<laughs>
เอ้ย ดึงมันบ่ขึ้นเด้บ่แม่นตั้งใจเนาะ ต้องให้มันอันหากมัน
หากมันลงแน่
ลงซื่อๆมันจังบ่ตาย
นี่ มันลกมาเอ้า เอาพริกนี่ เฮาปลูกกินจั่งซี้ ปลูกกินจั่งซี้มันได้หลายกว่าคำว่าอิ่มนี่ครับผม มันได้หลายกว่าคำว่าอิ่มคำว่าแซ่บแม่นบ่มิน
แม่น
ถ้าเฮาไปซื้อที่ตลาดนี่เฮาจะไป หาเลือกเอาอันงามๆอันแมงบ่เจาะ
อ่า
พี่น้องรู้บ่ว่าเป็นหยังค่อยแมงบ่เจาะเป็นหยังค่อยเพลี้ยบ่กิน
เพิ่นใส่หยังแหน่
ใส่หยังแหน่นะครับเข้าไปอันนี้ของเฮาปลูกเองเฮารู้ แม้แต่กระทั่งยาฆ่าเพลี้ยมื้อวานนี่ ไปซื้อยาฆ่าเพลี้ยมาฉีดเนาะ
แม่น
บ่ได้เอายาฆ่าแมลงบ่ได้เอาสารเคมีเด้ผมเอาไปเอาน้ำสะเดา ครับน้ำสะเดายาสูบ
เอ้ย เดี๋ยวอันมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่าเอาอันปลูกดอกดาวเรืองมาใส่เพลี้ยก็บ่ขึ้นมาว่าเดะ
เหรอ
ดอกดาวเรือง
ดาวเรือง
แม่น
ปลูกดาวเรืองใส่แล้วก็เพลี้ยบ่มามันน่ะไปกินดาวเรืองเบิดบ่
น่าจะแม่นบ่
<laughs>
<laughs> ได้เพิ่นแนะนำให้ว่า
โอ้ขอบคุณคอมเมนต์นะครับขอบคุณคำแนะนำครับผม
แม่น
ก็ เอามาจั่งใดอยู่ตลาดก็มีขายดีเนาะ
น่าจะมีอยู่บ่
ดาวเรืองโอ้ปลูกดาวเรืองใส่ว่าติ
แม่นเราปลูกห่างๆ
แม่นมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ว่าใบจอดกันพุ่นล่ะนะ
แม่น ปลูกดอกดาวเรืองนะบ่แม่นว่าผักกาดดิ
อ๋อ <laughs> เฮ็ดละ
โอ้ย
ปลูกห่างๆปวดเอวติ ผู้ใดเฒ่าก็ไผเนาะบัดนี้เนาะ
เจ็บขา ปวดขานั่งโดนบ่ได้เพราะว่ามันคนอ้วนเนาะ
เอ้ ย <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดเฒ่าก็ไผ
เออบ่ต้องว่าผู้เฒ่าดอกผู้หนุ่มก็เฒ่ากว่าผู้เฒ่าก็มี เนาะ
<laughs>
แม่นบ่
คือจั่งแม่ใหญ่บัวนี่เลา เกือบจะ89แล้วนะครับ88ปีครึ่งแล้วล่ะ
ถ้าเพิ่นย่างได้นะโอ้
เพิ่นก็ยังบ่เจ็บบ่ป่วยเดะแม่บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้
ถ้าเพิ่นย่างได้แข็งแรง
บ่มีโรค ประจำตัวไม่มีนะครับ โอ้ยอายุยืนคือเรา หายากแล้วนะครับ ใกล้จะแล้วแล้ว ฝีมือมินตา
ฝีมือพ่อใหญ่สัมฤทธิ์คด
<laughs>
เนาะ
สั่งไหมนะครับอันนี้
เอาผู้เฒ่ามันก็
เอาผักบุ้งเก่าออกเนี่ย ผักบุ้งลกออกเอากองไว้นี่ละ
พี่น้อง
มันเป็นผักบุ้งจีน นะ
เอาผู้เฒ่านะใช้งานได้เดะถ้าเอาผู้หนุ่มนะเราบอกเพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดเดะแปลงผักนี่
บ่
แม่น
เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่แม่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นบ่เฮ็ดบ่แม่นเวียกของเพิ่น
บ่อยากเฮ็ด
เออเพิ่นต้องเลือกเดะ
<laughs>
มันก็เป็นนำผู้ลางคนดอกเนาะก็บ่ได้ว่าเหมาหมด
เป็นลางคนผู้เฒ่าก็บ่เคยเฮ็ดคือกันนะครับ
อา
มันก็มีหลายประเภทเนาะคนเนาะ
แม่น
เฮาก็ เป็นทำของเฮาล่ะอันนี้คือตัวตนของเราอีหลีเด้
แม่น
มีน้อยกินตามน้อยเพิ่นว่าตัว มีน้อยกินตามน้อยมีเท่าใดพอใจกับสิ่งที่เฮามีเนี่ย
แม่น
เฮ็ดให้เฮามีความสุขบ่ต้องทะเยอทะยานดอกเอาชีวิต
อย่าเราอย่าเอาตัวของเราไปเปรียบเทียบคนอื่นนั่นล่ะ
มันคือกันบ่ได้ดอกนะครับคัน คันทุกคนคือกันมันก็เอาเมียผู้เดียวกันเท่านั้นเนาะครับผม
แม่น
เนาะเอาผัวผู้เดียวกันเมียผู้เดียวกันเท่าล่ะคันคนคือกัน
แม่นแล้วก็ความคิดของแต่ละคนมันก็บ่คือกัน
บ่คือกัน
แม่นก็คือจั่งคอมเมนต์มาหลายๆหั้นล่ะเนาะ
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์
เออ แม่น
การคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เปรียบเหมือนกับกระจกส่องเงา ในบางมุมที่เฮาบ่รู้จักหรือบางมุมที่เฮาคิดบ่ได้อย่างที่เพิ่น
แม่น แม่น
แสดงความคิดเห็นมาก็ขอบคุณนะครับผมแต่ก็บ่แม่นว่าให้เพิ่นแต่ว่าเฮาก็มา
แม่น แม่นเราก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นดอก
อธิบายนะครับอธิบายในความในใจของเฮา ในประเด็นที่ว่า เจ้ามินตาเนี่ย เอา ผัวเฒ่าแล้วบ่แล้วยังทุกข์อีกว่าซั่นเจ้าเนาะความคิดของเจ้าเจ้าคือจังเอาผู้จังซี่ประมาณนี้น่ะ คันเจ้าสิเอาผัวเฒ่าทั้งที่เจ้าคือบ่ไปเลือกเอาผู้ เพิ่นรวยเพิ่นห่างเพิ่นมีแหน่จังซี่นั่นนะครับ
รวย
ทางมินตาก็เลยตอบว่า คันมันคิดคือจังเจ้านี่ก็คงจะเหมือนกับว่า อันนั้นมัน
บ่แม่นใช้คำว่าผัว
มา บ่แม่นว่าบ่ต้องเอิ้นว่าผัวก็ได้เนาะครับก็คือมาหาเงินซะเนาะครับก็คือแบบนั้นก็คือเอิ้นว่ามาหาเงิน
แม่น
มาหาเงินนี่เอายังไงก็ได้
ขอแต่มีเงินใช้
ขอแต่ว่ามีเงินใช้ก็คือ เหมือนกับว่า ดูถูกตัวเองว่าเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงบริการคนหนึ่งจังซี่นะครับ
นั่นล่ะ แม่น
ถ้าเป็นผู้หญิงบริการนี่คือ ลอยเปี้ยเสียขาหูหนวกตาบอดเจ็บเฒ่าเจ็บแก่จังใดขี้ม่งขี้เมามาจังใดก็คือบริการเขาเพื่อแลกกับเงินอันนั้น คือเป็นหญิงบริการแต่ว่าการมาใช้ชีวิตคู่ ในการใช้ชีวิตแบบผัวเมียไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผม แล้วล่ะเด้
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เอาผักดีดมาเสริมลองเบิ่งเนาะ
มาเบิ่งผักดีด ผักดีด
พี่น้องลางคนบ่เคยกินก็ว่าแม่นอันหญ้า
ข่อยนี่แหล้วผู้หนึ่งโอ้ยเกิดขึ้นมาข่อยฟันทิ่มเบิดข่อยบ่อ่อนซ้อน
มีต้นหนึ่งอยู่หั้นเด้เก็บได้อันอยู่อันซามทางหลังเนี่ย
ใช่ล่ะ อยู่นี่นะครับเก็บแล้วผสมกับผักกาดนี่ล่ะ
แม่น ผสมกับผักกาด
จะไปเฮ็ดผักแกง เอามาปลูกแซมไว้
แซมไว้ลองเบิ่ง
ปลูกแซมไว้แซมไว้คันผักเพราะว่าผักดีดนี่มันจะ
มันอยู่ดน
อยู่โดนกว่าผักกาด
แม่น
ผักกาดเกิดขึ้นมาเฮาเก็บกินแล้วมันก็ ตายไปนะครับเบิดไปแต่ว่าผักดีดนี่มันอยู่
นั่นล่ะ ผักดีดมันจะอยู่ดน
ได้โดนเฮากินได้โดน เอามาปลูกแซมเลยนะครับแซมกันนี่ล่ะ
ผักดีดนี่น่ะมันก็ต้องอันยามหนาวเด้ถ้ายามบ่หนาวมันก็เป็นใบกูดหมดก่อ
ขึ้นอยู่มันแห่งบ่งาม
ใบมันกูด
หน้าหนาวนี่ปลูกอีหยังมันก็ขึ้นดีนะครับพืชผักสวนครัว พืชล้มลุก
แม่น
นี่ ต้นน้อยๆเอามาเหน็บไว้นี่ต้นน้อยๆ
ต้นน้อยๆ
ผักดีดเอิ้นว่าผักดีดนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นมัน
แม่น
อันนี้ นี่ ของเฮาตอนนี้มันเหลืออยู่ต้นหนึ่ง ที่มาแซมกับบักพริกไว้นี่ บ่เก็บออกเด้
มันออกเอง
นี่นะครับคือต้น มันจะใบคือใบพริกเนี่ย อันนี้เป็นต้นพริกนะครับนี่ต้นพริก มันจะตายแล้วละพริกอะแต่ว่าต้นนี้ยังบ่ตายนะครับ มันเกิดมาคู่กันเนี่ย นี่ นะครับเป็นผักดีดว่าซั่น อัน นี่
โอ้ยเป็นหวัดเนาะ
เม็ดของเพิ่นมันจะออกมาเป็นตัวกลมๆจังซี่
ดูดหอยจูดๆอยู่
แล้วก็มา เก็บเม็ดมันจากนี่แหละไปหว่าน <laughs> เกิดเสย นี่นะครับเม็ดแห้งมัน นี่ ตัวแห้งเอาเหี่ยสับ ข้าวโพด มี 2-3 ต้น 2-3 ต้นก็พอได้แง่ง แต่ว่าอันนี้ที่มาลกเตรียมตัวมาลกออกรถ <laughs> ผัก
อันใด
ไอ้หมากไอ้เนี่ย มันหลายนะครับเอาเป็นถุงมาวันเลย มะเขือเทศ
ถ้ามันหลายเกินก็ลกทิ้ง
ถ้าเบิ่งมะฮุ่งต้นนี้มันคือเป็นงาอะไรเนี่ย บ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังก็เอารถนะครับขอแต่ว่าเป็นต้นมะฮุ่ง
มันออกเอง
เอามะฮุ่งสุกมากินแล้วก็หวานนะครับ แต่ว่าหมากมันงามอันหวานหวาน
เสร็จเรียบร้อยภารกิจของเราวันนี้
อมหวาน
มื้อนี้ภารกิจของเราเสร็จแล้วนี่ไง
เสร็จแล้วครับ
แปลงผัก <laughs> แม่นแปลงผักเฮาจะมาบงผักเนาะเพราะว่าเห็นอันมันทีหลายเฮาก็เลยมาเอามาบงลกผักบุ้งออกเนาะ
<laughs> แปลงผัก เอาผักบุ้งออกเอาผัก
แม่น
หน่อยมาบุ้ง
แม่นเนาะ จั่งใดขอขอบคุณสุผู้สุคนเนาะที่คอมเมนต์มาบอกแนะนำเนาะ
ครับ
แม่น
ขอบคุณกำลังใจ
บ่ได้ว่าอันเฮาบ่ได้ว่าเครียดเดะเฮาก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณนะครับที่เพิ่น
เนาะทุกกำลังใจเนาะ
มีส่วนร่วมนะครับคอมเมนต์กันมาหลายๆนะครับผม
แม่น แม่น
เราจะได้รู้ตัวแล้วก็มีความม่วนซื่นนะครับ
แม่น
แสดงความคิดเห็นกันมาเป็นส่วนร่วมในคลิปของเราด้วยนะครับผมในการใช้ชีวิต
แม่น แม่น
ถ้าเบิ่งพร้อมนะครับผม
แม่น เอ้า มื้อนี้ก็วันที่27แล้วเด้เนาะพี่น้องใกล้จะฮอด
7 หรือ 28
20 28
8แล้ว8แล้ว
28ใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วผู้ใดที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยตลอด เวลาเนาะ
ทั้งไปทั้งกลับ
ฮอดเรือนฮอดซานเนาะทั้งไปทั้งกลับเนาะ
แล้วก็ ให้มีความสุขกับครอบครัวในการเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ
แม่นให้มีความสุข แม่น อ้าวมื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจติดตามคู่ชีวิตของเราเนาะหรือมันจะเป็นคือ
คือความ
ว่า
<laughs> เขาเจ้าคิดบ่
แม่น แม่นเอ้าคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนเนาะ
เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ครับผมสวัสดีครีับ
สบายด